สวัสดีค่ะ คุณลุงแล้วก็หลานนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาเอฟสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
ขาตรงอือ
ตรงโอ้เก่งก็ตรงอืมสวัสดีครับอ่ะ
อืม อุ้ย โอ
เออสวัสดี้ครับ
สวัสดีสวยไหว้สวยจังเลย
อืม อ่ะนั่งนะ
เฮ้ย
นั่งอ่ะ
อ่านั่งลง
เออนั่งลง
เออ
เออ
อืม
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเนาะคุณลุงคุณหลานต่องวดเลย
ครับ ก็วันนี้เป็นวันดีวันเซนนตา
จ้ะ
เนาะ
จ้าวันแซนโดนตา
เอ่อวันเซนนตาที่วัดเมื่อเช้าเราก็ไปหลายคนเนาะ เอ็นพิวก็ไปด้วยเขาขาดเรียนไม่อยากไปโรงเรียน
<chuckles> เขาไม่อยากไป
ไม่อยากไป
อืม
อยากไปวัดอยากไปทำบุญกับตาเขาว่า
อืม
ก็เลยขาดเรียนวันหนึ่งวันนี้ ก็ พอดี ยังไม่ได้เซนนตา เอ็นพิวหิวข้าวแล้วก็อยากจะกลับไปตาไปกินข้าวที่กระท่อมตาก็บอกนะ
หิวข้าว อ๋อหิวข้าว อืม
เขาก็อยู่ในรถนั่นแหละแต่เขาพูด สองสามคำแล้วก็ลุงก็เออลุงก็หิวเหมือนกันเอาไปก็ไป
อืม
เออ พระก็ช้าหน่อยฝนก็ตกเนาะ
ก็ จ้า
ก็เลยพาหลานไปไปถึงกระท่อมอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปถึงกระท่อมก็ตานอนว่างนอนด้วยดูข่าวเที่ยงคืน ทั้งข่าวทั้งนั่งนั่นแหละ
อืม
พอดีเขาไปเย็บไอ้ ไอ้เด็กพิษไอ้ที่เขาเคยเขียนนะ
เมจิก
เมจิกเออเมจิกเขาก็เขียนเลข ในมือเขาในลังอะไร
อ๋อที่กระท่อมเหรอ
ครับที่กระท่อมตารับแล้ว
นอนหลับแล้ว
ครับเขาก็เล่นเขาคนเดียวเลยนี่เขาเขียนกับมือพอฝนตกหนักปุ๊บเขาไป
เออ
จับ เปลุงนะตาตาตา ฝนตกหนัก
อืม
ตาก็ตื่นมันยังไม่หยุดตกตาก็นอนอีก
อืม
พอฝนหยุดตกเขาก็ไปดึงอีก
อืม
ตาตากลับบ้าน ฝนหยุดตกแล้วนี่ตาเลขเขาเขาชี้มาตรงแขนด้านด้านซ้ายอ่ะ
ตกแขนอ๋อ
ตานี่เลขมันคือเขียนแล้วตา
อืม
ตาดูมันจะออกไหมล่ะเลขออกเลยตาเขาว่า
เออ เออไหนดูหน่อย
ดูเนี่ยชัดมากอ่ะ
โอ้
นี่ นี่เขียนเอง
เขียนเองเลย ขณะที่ตานอนหลับ
ก็เขียนสองที่นะ แต่ เรามันเลขเหมือนกันนะ
จ้ะเลขเหมือนกันก็เอาที่เดียว
นี่หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
ครับ
ไม่ชัดเลยแอนฟิวแอนฟิวเฉยๆ
นี่ เฉยๆมันนิ่งๆ
อยู่นิ่งๆก่อนลูก เอาเอาลงลุงเอามือลง มันมองไม่ชัด นี่เอออย่างเงี้ยแหละชัดอ่ะ
เออ
อ่ะนอนนิ่งๆก่อนเออ
เอานอน เออนี่ชัดไหม ชัดไหม
ชัดอยู่ มันมีตัวไหนบ้างนะลุงนะ
หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
หกศูนย์สี่ห้าหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมแต่ในใน
ห้าตัว
ในฝ่ามือไม่รู้อะไรเนาะมองไม่ชัดเนาะ
ฝ่ามือ มันไม่ชัดอะครับมันโค้งๆไม่ต้องเอา
ไม่ชัดก็ไม่ต้องเอาเนาะ เอาตัวเลขที่ชัดก็พอ
แต่หลักๆเออเอาตัวนี้แหละมัน มันชัดพอพอเป็นเลขได้นะ
จ้ะ
มองเป็นเลขห้าเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขหกได้เป็นศูนย์แต่เลขชัดมากเลย
อืม
ตัวนี้เนี่ย
หก
ทั้งหมดเลยเนี่ยห้าตัวนะ แล้วก็เขาเขาเขาเขียนให้ห้าตัวนะ
จ้ะ หกศูนย์
หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
สี่ ห้าหนึ่ง
อืม
อืม
ไม่รู้ครับต่องวดให้หรือเปล่าก็ไม่ไม่ทราบนะ
โอ้ อาจจะต่องวดให้ละมั้ง
ครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เหมือนเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ
นะครับ
ที่เขาบอกว่าเขียนให้วันที่สิบแปด
มันชอบชอบต่อแบบนี้แหละชอบต่อหา สิบแปดงวดที่ผ่านมาที่ออกไปแล้วนะ
จ้ะ
สิบแปดอันนี้ตอนงวดวันที่สามอีกดูอ่ะ
ใช่
เว้นเว้นแค่
วันสองวันสามวันน่ะประมาณนี้เนาะ
สองวันสองวันอ่า เร็วมาก
อืม แสดงว่าเขาให้ต่องวดแล้วนี่
เด็กเด็ก ครับเด็กคนนี้ติดติดตาด้วยอยากไปกระท่อมอยากไปสวนอย่างนี้นะ
อืม
เขาก็ชอบเขียนเลขกันเลย แต่ถ้าปกติอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ไม่ไม่ชอบนะ เลขเขาไม่ชอบเขียนนะ
ส่วนมากเราจะชอบเขียนที่
ที่กระท่อม
อืม
ที่กระท่อม
อย่างวันนี้ก็ไปเนาะลุงเนาะไปกระท่อมก็เขียนให้ตา
ครับ ไปกระท่อมก็เขียนให้ตา
ตาก็นอนหลับ
นอนหลับ
<chuckles>
เออบางมุมบางวงนอนด้วยเขาเล่นภาษาของเขาเด็กลังใหญ่ไอ้ บนในหลังอ่ะเขาก็เขียน
เออ ในรัง
ที่จริงเขาเขียนสองประตูนะพูดพูดตรงๆอ่ะแต่ว่าเราเอาในในแคนดีกว่าถ้าเอาเอาเอาสองประตูมันก็มีเจ็ดสองเก้าสวยมากอ่ะเลขเออโอ้ชัดมากด้วย
อืม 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 บ่ อ๋อเจ็ดสองเก้า อันนั้น
สวยเจ็ดสองเก้า
เออ อันนั้นสามตัว
สามตัว
อ๋อ
สามตัวถ้าเอาแน่ๆก็ ถ้าถ้าเป็นลุงแล้วลุง ชอบสองตัวนี่แหละสองประตูนี่แหละมันก็ไม่เยอะไม่เหมือนอาจารย์อื่นเขาให้
อืม จ้ะ
เราก็ตัดไอ้
สามตัว เจ็ดสองเก้า แล้วก็ในในแขนก็
ครับ ในแขนห้าตัวหกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
ครับ
เขาเขียนเองอะไรเอง
มาแน่ลุงว่านะ
อืม อืม
วิเคราะห์ดูมาแน่ มาแน่อีกงวดนี้คอยดูวันที่สิบหก
จ้ะ เขียนให้ต่องวดเลย
เพราะว่าเด็กมันชอบเขียนเขามี ไอ้อันนี้นะมีโชคมีอะไรด้วย
ลุงลุงไม่ได้ถามเรื่องเลขใช่ไหม?
อืมไม่ได้ทำไม่ได้คุยเรื่องเลขเพราะว่ามันเพิ่งออก
เนาะ
<laughs>
เพิ่งออกไปเอง
ครับเพิ่งออกไปได้สองสามวันนะ ยังไม่กว่าจะจะกว่าจะออกอีกนุ่น
ก็เลยไปกระท่อม หิวข้าวก็หิวเนาะ
ครับ ไปถึง
อยากนอนก็อยากนอน
อ่าฝนตกก็ตกอยากนอนเลยคนคนแก่แล้วเนาะ
จ้ะ
เด็กมันก็เล่นตามภาษาเขาเลย
แอนฟิวไม่ได้นอนเนาะ นอนแต่ตา
ไม่นอนไม่นอน
พอเขียนเสร็จแล้วก็ปลุกตาเลย
ปลุกเพราะว่าฝนตกโป้
โอ้
ตกหนักนะ
ลุงไม่รู้บ่ ไม่ได้ยินบ่
ไม่ได้ยิน
นอนหลับ
เขาไปดึงเปดึงดึงดึงก็ชะเง้อตามาตาฝนตกหนักนอนก่อนนะตานอนก่อนเขาก็เล่นอีกพอฝนหยุดตกปุ๊บเขาไปดึงอีกตาอยากกลับบ้านแล้วฝนหยุดตกแล้ว
อืม อืม บ่ อา
ตาก็เออกลับก็กลับ
อืม
เขาก็บอกว่าตานี่เลข เป็นคือเขียนนี่ในมืออ่ะ
อืม จ้ะ
ออกไหมล่ะเลข
เขียนในแขน
ออกไหมล่ะตาก็เลยถามนะมันจะออกไหมล่ะออกเลยตาเขาว่าแบบนี้แหละมานี่
อืม อืม เขาอยู่
ออกไม่ออกไม่รู้เด็กนะ
น้องเขาอยู่ไม่นิ่งเนาะลุงเดี๋ยวเอาลุงเขียนใส่กระดาษเลยเนาะ
ครับไม่นิ่งเด็ก
เมื่อกี้เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ลุงเอามาดูหน่อยนะคะ
นี่ แขน
เพราะว่าน้องเขาอยู่ไม่นิ่งอ่ะก็เลยเขียนใส่กระดาษไว้ก่อนแต่เมื่อกี้ถ่ายได้แล้วแหละบางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ อืม ครับ
นี่หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
ครับ
เอ๊ะลุงทำไมสามตุลา <laughs> วันที่วันที่สิบหกไม่ใช่เหรอหวยออกวันนี้วันที่สิบหกเหรอ
ไม่มัน มันออกวันที่หนึ่งเนอะ
ฮะ
วันที่หนึ่งตุลา
บอกหนึ่งตุลา
เออเออ
อ๋อแต่เขาเขียนให้สามตุลา
สามสามตุลามันก็โอเคถูก
โอ้อ่ะ
ก็เดือนตุลาเดือนนี้วันที่หนึ่งตุลา
จ้ะ
สามตุลานี่
อืม
อันนี้งวดเขาให้วันที่สามวันนี้แหละ แต่หวยออกวันที่สิบหก
สิบหกตุลาแต่เขาเขียนให้วันที่สามตุลาอย่างนี้นะคะ
เออเออสามตุลา
เขียนให้วันนี้วันที่สามตุลาแต่หวยออกวันที่สิบหก
สิบหกตุลาหกหก
อ่ะ ลุงลบออกก็ได้ข้างบนลุงขีดเลยจึ๊บอ่าอ่าวันที่สิบหกเด้อนะคะวันที่สิบหกนะคะหกศูนย์สี่ห้าหนึ่งห้าตัว
ครับ
แล้วก็อะไรนะที่ลุงว่าเมื่อกี้นะเจ็ดสองเก้าเหรอ
เจ็ดสองเก้าใช่ครับอยู่ในอยู่ในก้นก้นลังอ่ะ
อ่ะเขียนลงด้วยทั้งนั้น จ้า
ว่าลังมันใหญ่โอ้เขียนสวยมาก
อืม
นี่เลขเขาเขียนสามตัวนะ
เจ็ด เจ็ดสองเก้าจ้าที่ลุงพูดเมื่อกี้นะ
เขาเขียน ตัวแบบนี้นี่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 เจ็ดแล้วใช่ไหมนี่
จ้า
แล้วก็สองสวยมากสองนี่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เก้ามันอย่างนี้เก้าจะเอียงหน่อย
อืม
ชัดอย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลยบ่
อืมครับครับ
เจ็ดสองเก้า
ในในในตูดลังอ่ะเขาเขียนสามตัวครับแค่นี้แหละ
อื ม
ดูได้เลยวันลังถ้าว่างก็ไปถ่ายเอาได้เลยนี่
จ้ะแต่ลุงไม่ได้เอามาเนาะเมื่อกี้เนาะ
เลขมันชัดไม่ได้เอามาลังมันใหญ่เบ้อเร่อ
เออใช่ <laughs> เอามาไม่ได้เนาะ
ครับ
ขับมอไซค์มาเนาะ
ครับ
อ่ะน้องแอนฟิวเขียนให้ต่องวดเด้อนะคะท่านผู้ชม
สองงวดวันที่สิบหก
วันนี้งวดนี้มาแปลกนะคะเขียนให้ที่แขน
ครับ
ปกติไม่เคยเจอนะลุง
โดยชอบมาก
เขาเขา
เด็กมันเขียนไว้ที่แขนอ่ะ
เนาะไม่เคยเขียนในแขน
น่าสนใจอ่ะ
ไปแอนฟิวมาดูอีกครั้งหนึ่งลูกมา
มาดูเอ๊ะ
ไหนมาดูสิมันลบยัง
มาดูแคนอีกมาดูแคนก่อนเร็ว
ลบหรือยังที่แขนน่ะ
อ่ะมาดูแคนก่อน
เอามาให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้ว
เขียนหนังสือสวยมากโอ้ยมานี่มานี่เร็วเร็วเร็วตอนนี้กับตอนนี้เออยืนตรงโอ
เออไหน้
ยสวยอู้
ไหน
เงยให้อีกนี่เลขที่พิวแอนพิวเขียนอ่ะมันถูกเลขไหม
อืม นี่แหละที่แอนฟิวเขียนให้
เออถูก
โอ้ยชัด
โอ้ยน่าจะถูก
ขยับขยับมาใกล้เกินมองไม่เห็นลูก
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหน่อยเออมันมองไม่เห็น
เออโอ้ โอ้กราม
เอามือเอาแขนเสื้อขึ้นเออ
เออ นี่นักเลงเนาะ
แอนฟิวฟังรู้เรื่องเนาะ
นักเลงตัวไปเป็นนักเลงนี่ตี
<laughs> ไม่เป็นหรอกเนาะแอนฟิวเป็นเด็กดีเนาะ
ตีดีดีถูกเลขอีกนะ
นี่ชัดหรือไม่ชัดมันย้อนแสงด้วยนี่
นี่หนูจะนอนกับพี่ปิ๊กนะ
เออ
อ๋อจะนอน
เลขที่แอนฟิวเขียนถูกไหมออกไหมนี่
ขยันล็อกไว้นะ
ฮะนี่นะนี่นี่นะนี่นะใครเขียนเนี่ยฟิวเขียนออก
เขียนเสร็จแล้วออกไหมเนี่ยถูกบ่
ออกไหมนี่ ถูกไหมมองอะไรมันซึมอะไรนี่นะ
<laughs> อ่ะพอแล้วอ่ะได้แล้ว
เออโตโต เดี๋ยวไปแก้ปรับไปปรับน้องเนาะ
<laughs> ทำทำบ่อยไม่ดี
เข้ากัน สองประตูนะจ๊ะ
จ้ะสอง
สองประตู
เจ็ดสองเก้า
ครับสามตัวนี่
จ้ะ บอกต่องวดแหละ
ต่องวด
จ้ะอ่ะลุง
แต่ในแขน ห้าตัว ชอบมากหลักเจ็ดโอ้ สวย
ไปหาซื้อไว้นะลุงเนาะ
ครับ หนึ่งเจ็ด
เขียนให้ต่องวดเขียนขณะที่ลุงก็นอนหลับคุณตานอนหลับ
สองเก้า ครับ
นะคะ งวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้น้องก็ให้ สองสี่ศูนย์
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
ครับ
หนึ่งเนาะแอดมินก็เลยพูดว่า
ตัดออก
ถ้าไม่ชอบหนึ่งก็ตัดออกก็ได้เหลือหกตัว
ตัดออกเราเราเราก็บรรยายไปแล้วบอกไปแล้วตัดออก
จ้า
ถ้าใครชอบก็แล้วแต่
จ้า
แล้วแต่บุคคลมาโชว์นะนะ
เท อ่ะลง พอดีเสียงเพลงเนาะเมื่อกี้เนาะเราก็
ครับ
stop ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะ อ่ะเลขน้องเมื่อกี้ เนี่ย